มันคือเกมเดิมพันด้วยชัยชนะ อภิมหาภาพยนตร์แห่งปี กับการทุ่มเทสร้าง จากผู้กำกับคนเดิม หนึ่ง เอส วี บี พร้อมดารานักแสดงมากมาย ตะลอนออนทัวร์ แล้วพบกัน แน่นอน
สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ บีค่ะ
ขณะนี้นะคะพวกเราก็
มาถึงที่ณรีเวล่าวิลล่ารีสอร์ทแล้วนะคะ
ค่ะ ขณะนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของเช้าวันเสาร์ที่
ใช่ค่ะ
หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ น้องบีเป็นไงบ้างคะ มาถึงแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก
โอ้โห
มีมาครั้งแรกด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ พี่ฟิล์มก็มาครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ทราบว่าเหมือนทุกคนก็อาจจะมาเป็นที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน เช่นเช่นเดียวกันใช่ไหมคะพี่ฟิล์มใช่
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะสนุกกันอย่างเต็มที่
ใช
แล้วก็คืนนี้เราก็จะได้สุดเหวี่ยง
่ ใช่
กันอย่างสนุกสนาน
เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะ เก็บเสื้อผ้าตั้งแต่สองทุ่ม
อ๋อ เตรียมพร้อมเรียบร้อยใช่ไหมคะสำหรับงานวันนี้ในปาร์ตี้
ใช่ค่ะเตรียมพร้อมพร้อมทุกอย่าง ใช่ค่ะ เรามี
ในตรีม
เรามีจุดเด่นของเราอยู่สองอย่างค่ะวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีเรามีจุดเด่นอะไรบ้างของการมาครั้งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ฟิล์มทราบไหมคะว่างานในคืนนี้เรามีธีมเป็นอะไรบ้างคะ
ธีมคืออะไร
เล็กๆน้อยๆใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จุดเด่นเลยค่ะพี่ฟิล์มจุดเด่นเลย
ธีม ธีมของเราธีมของของซัมซุงใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรล่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
cosplay night เหรอ
Cosplay Night แล้วไม่ทราบว่าพี่ฟิล์มจะจะแต่งเป็นอ่าอะไรนะคะ เอาเอาเอาแบบเด็ดสุดเลยปะ
อันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะต้องอุบไว้ก่อนนะคะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ แต่ในใจคิดแล้วรางวัลต้องเป็นของฉันแน่นอน
แน่นอนค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกธีมหนึ่งอ่าอีกกิจกรรมหนึ่งของเรานะคะ ที่เป็นกิจกรรมเด็ดของเราในคืนนี้ค่ะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นกิจกรรมของเราวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม
พี่ฟิล์มทราบไหมคะว่าอ่าไม่ทราบว่าพี่ฟิล์มเคยล่องแก่งไหมคะ เคยไหม adventure
ยังไม่เคยเลยยังไม่เคยเลย
แล้วบีก็ทราบว่าพี่ๆทุกคนที่มาในวันนี้หรือเป็นเพื่อนหรือน้องทุกคนที่มาในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังไม่เคยล่องแก่งเหมือนกัน ก็อาจจะแบบหุยทุกคนตื่นเต้นมากที่สำหรับวันนี้
เออ เราต้องซ้อมฟิต
ใช่ใช่ใช่
ต้นแขนไว้
ต้นแขนกำลังแขนต้องดีกำลังแขนต้องดี
มันจะได้กระชับกระชับนะคะ
มันเป็นการออกกำลังกายในตัวเลยใช่ใช่
อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาร่องแก่งกัน
ใช่เป็นกิจกรรมเด็ดของเราเลยค่ะวันนี้
นะคะ มาน้ำนี่ไหลมาจากที่ไหนนะคะ
อ่าเราเราที่ทราบมาคือเราจะมีกิจกรรมล่องแก่งคือเราต้องไปเริ่มต้นที่เขื่อนขุนด่าน
เขื่อน เขื่อนขุนด่าน
ใช่ใช่ใช่ก็คือต้นสายอยู่ที่โน่นก็ห่างจากที่เรียวเวล่าก็ประมาณ
นะคะ
เก้า กิโลถึง สิบ กิโลเมตรเลยค่ะใช่
โอ้โห
เราจะมาดูกันว่าวันนี้ใครจะอดทนอึด
และถึกและ
มีการแข่งขันกันด้วยค่ะมีการแข่งขันกันด้วย
สวยกว่ากัน
เราจะมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ แล้วเราจะมีของรางวัลให้ตอนจัดงานปาร์ตี้ตอนเย็นค่ะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอรับชมกันนะคะเดี๋ยวถัดไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh, give me just another night with you. I know my feeling is true for you. Give me just another night.
แบกแรง
เดี๋ยวทีมไหนแพ้จะให้มาเต้นที่แดง
บอสอะบอสไม่รับอ่ะ
ต่อแถวต่อแถว
อย่าค่ะ เดี๋ยวเจ๊น้อยใจนะคะเอามาต่อแถวได้เลย อ่าต่อแถวได้เลยต่อแถวอันนี้ไม่ใช่สงกรานต์นะคะ อ่าพอหอมปากหอมเลย
ไม่จำเป็นต้องคนเดิมรับไหมอ่ะพี่ตัง
ไม่ รับไม่ได้ลบหนึ่ง นี่นะอาจจะ ส่งตัวแทนส่งตัวแทนอันนี้เอาแค่ตัวแทนเท่านั้นที่คุณคิดว่าเป็นมือขว้างและมือรับ มือขว้างและมือรับหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น แข่งกันเลยหนึ่งต่อหนึ่งเลือกมาเลยมือขว้างกับมือรับคนเดียวเท่านั้นนะคะคนเดียวเท่านั้น มือขว้างกับมือรับงานนี้วัดชนะเลยนะชนะเลยนะ ชนะเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม สีฟ้าชนะไป ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นโอเค จะเอาแก้มจะเอาแขน จะเอาหูอ่าถ้าตกแล้วต้องเลือกใหม่เลยค่ะ ถ้าทีมไหนเสร็จก่อนทีมนั้นชนะ
ขอรับกลับเลย เด็กต่างจังหวัดเลยนะตอนแรกจะให้ลงตรงนี้แต่น้ำมันลึกเจ็ดเมตรก็เลยแบบว่าไม่กล้าเจ็ดเมตร
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทร นั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันก็แจมเพราะอินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรให้หน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลงหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูเธอมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลาตามประสาคนโสดหนุ่มคนไหนอาจ้องจะขอเบอร์เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่าโกรธ เล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา อ้ายไปขึ้นสวรรค์
อาหารไม่ได้ตกถึงท้องมานาน ว้าวต้น วันนี้คืนนี้ มีนับหรือยังจ๊ะ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 อื้อหือ
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยพี่ชอบให้เด็กกินตับเฮ้ยกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายโกรธน้องครั้งใดต้องได้กินตับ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 
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน พวกผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาคันสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องทิ้งด่วนไม่งั้นอ้วไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกพวกติสบริโภคโคตรยากเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงอย่างไงก็ต้องยนยวนยอมกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้หรอก
ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ด
ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโดด ออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรๆอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู้ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มีถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแฟนเผลออีกทีเธอรีบโทรมาให้จีบ ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเด้งเธอตัวแม่เต็มเต็ม
แหมคิดว่าเธอเจ๋งนักหรือไงหลอกตายดีตายไรอย่างมาขู่พูดอยู่นั่นคบกันไม่ได้หรือไม่อยากเข้าไม่อยากจะอยู่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายคบคบกันไปก็ยิ่งหดหู่จบไปเลยมันก็ดีทำกันอย่างนี้ฉันก็ไม่อยู่ คิดแล้วว่าฉันจะงอขอหักไม่งอละกันคุณขาของตัวเธอนั้นไม่ต่างกับทิชชูนะสิซับเหงื่อซับหน้าซับตาคุณขาก็มีแค่นี้ใช้ได้แค่ที่ องที เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้งเก็บไว้ทิ้งชอกหรือไงใช้แล้วต้องทิ้งนะสิ เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเสร็จก็ต้องโยนทิ้งไม่เก็บเอามาใช้ใหม่รู้เอาไว้ค่ะเธอแค่นี้ รอกออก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 อ้อยผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรอกออกแย่รอกออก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 อ้อยผู้ชายแบบนี้สอบตกไม่อยากคบให้มันรอกออก
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาต่างใดกันเขาก็ไปด้วยกันถึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด ไอก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจอกำเปิ้นแล้วก็หูจะเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันนี้พอใจมาขอเฝ้าเป็นแสนปีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดซอบ่เคยกินพิซซ่าหากว่ามันต้องจึงอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เหมือนหากมันหลากหลายอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงจวงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นตึกกับอายจะได้ก็บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
ยามจะมองจ้องเธอข้างใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบันเจิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันขอแจมขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ก็จะโทรให้หน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่ ขี้ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญตั้งแต่ใดหนอจะได้ลมหอกับแม่ก๋วยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลัวน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูเธอมีพี่ก็จะแค่ ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่จะไม่มีให้มาเกาะสุขใดทุกใครจะเท่าเมื่อเรามีเรามีฉันมีเธอความจริงที่ฉันได้เจอฉันมีเพียงเธอไม่เคยมีใครผู้โกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคนถ้าโกหกคอยฟ้าพาใต้มาอยู่กันไหมด้วยกันสองคน